ฟอร์ด Ranger เอ็กซ์ แอล ที แต่ง WIDE-BODY Hummer รอบคัน คุ้มค่ามากๆกับการลงทุนนะคะ กว้างออกมาเป็นพิเศษนะคะ ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการเท่านั้นเลยนะคะ เป็นชุดปีกนก Profender แล้วก็ชุดโช้ค monotube นะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารสนิยมการตกแต่งเท่ๆ ลุยๆ ดุๆ คันนี้คือคำตอบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้ค่ะแพรนำความพรีเมียมนะคะ มาในรูปแบบของการตกแต่งรถยนต์ยอดนิยมเลยนะคะ ชุดแต่ง WIDE-BODY เป็นอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ ที่น้องแพรตกแต่งรถยนต์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าคันนี้มีอ c เซสซอรีไหนบ้างที่ custom ให้กับคุณลูกค้าค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะกำลังได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ กับการแต่งชุดแต่งค่ะ WIDE-BODY นั่นเองค่ะ เป็นชุดแต่งพิเศษนะคะ ติดตั้งโดยผู้ชำนาญการนะคะ จากช่างโดยชำนาญเลยนะคะ วันนี้แพนนำมาฝากกันกับอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรุ่น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที เกียร์อัตโนมัตินั่นเองค่ะ รุ่นยอดนิยมแล้วก็มีความคุ้มค่านะคะ พร้อมกับ Accessory ที่ custom ใหม่ทั้งคันแบบนี้แพรจะพาไปชมกันรอบคันเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมชุดแต่งกันค่ะ วันนี้นำมาฝากกันก่อนนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ เอ็กซ์ แอล ที เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ มาในมูลค่าอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ราคาไม่ถึงล้าน แต่ได้รับความคุ้มค่ากันเต็มๆเลยนะคะ คันนี้มีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ครบครันเลยนะคะ มีทั้งระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถยนต์นะคะ มาพร้อมกับระบบป้องกันการพลิกคว่ำหรือว่า อาร์ โอ เอ็ม นั่นเอง เรียกได้ว่ากระบะตัวเริ่มต้นแบบนี้ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ครบถ้วนแบบนี้ คุ้มค่ามากๆกับการลงทุนนะคะ มาพร้อมกับการตกแต่งอ c เซสซอรีพิเศษจากช่างผู้ชำนาญการที่น้องแพรเกริ่นไปนะคะ แพรจะพาไปชมรอบคันเลยค่ะว่ามีอ c เซสซอรีไหนโดดเด่นกันบ้าง แน่นอนค่ะคันนี้เลยนะคะ เป็นชุดแต่ง WIDE-BODY ด้านข้างของตัวรถกว้างออกมาเป็นพิเศษนะคะ ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการเท่านั้นเลยนะคะ เป็นการถอดด้านข้างและด้านหน้าออกนะคะ แล้วก็หล่อวัสดุขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็นวัสดุ เอ บี เอส ประกบไปที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างแบบนี้ ทำให้ตัวรถดูกว้างจากเดิมเลยนะคะ แล้วก็จอดเทียบข้างเนี่ยหน้าตาคล้าย Raptor กันเลยทีเดียวค่ะ คันนี้โดดเด่นมากๆเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวด้านข้างนะคะ มีความกว้างออกมาจากตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ที่พอเกริ่นไป คันนี้พิเศษนะคะ ด้านหน้าค่ะ ติดตั้งเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hummer นั่นเองค่ะ แพรพามาดูเลย กันชนหน้าเหล็กของ Hummer นะคะสำหรับการแต่งรถชุดแต่ง WIDE-BODY จะใช้เป็นรุ่น King Series นะคะคือรุ่นใหญ่ที่ติดตั้งเป็นพิเศษนะ จะเห็นได้ว่ากันชนหน้าเหล็กของ Hummer ค่ะกว้างมาถึงด้านข้างของตัวรถตรงล้อกับคิ้วซุ้มล้อตัวเริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าชิ้นใหญ่มากๆแบบนี้เลยจะไม่ใช่ชิ้นธรรมดาที่เราตกแต่งกันนะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอก double light นะคะที่เพิ่มเติมไปให้ มีทั้งไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นของกันชนหน้าเหล็กของเรานะคะมาพร้อมกันอยู่แล้วนะคะตัวนี้จะมีแคร้งกันกระแทกด้านล่างด้วยนะคะของ Hummer นะ support ไว้เพราะว่ารถคันนี้ค่ะยกสูงถึงสองนิ้วเดี๋ยวเราจะไปชมกันอีกท้ายคลิปนะคะว่ายกสูงยังไงบ้างนะคะแน่นอนด้านหน้านะคะเปลี่ยนโฉมไฟให้ใหม่นะคะทำให้ดูโดดเด่นมากกว่าเดิมด้วยนะคะเป็นไฟมัสแตงเต็มระบบเลยเป็นครีบฉลามไฟ daytime ก็มีด้วยนะคะแล้วก็ไฟลูกแก้วด้านในนะคะพี่ๆ checklist ได้เลยนะคะว่าแต่ละท่านนะคะได้รับชุดแต่งหรือว่าเปลี่ยนโฉมไฟแบบนี้หรือเปล่านะ กระจังหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะขนาดใหญ่แบบนี้ทำไฟขนาดเล็กสามตำแหน่งด้วยค่ะ สกู๊ปด้านบนตกแต่งได้นะคะแล้วแต่ดีไซน์ของผู้ออกแบบนะคะ เรียกได้ว่าด้านหน้าโดดเด่นมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่เน้น ในการดูการตกแต่งรถยนต์นะคะการแต่งชุดแต่ง WIDE-BODY นะคะจะเห็นได้ว่าพอเรามีกันชนหน้าเหล็กของ Hummer ด้านแก๊ปตรงกลางเนี้ยค่ะ จะทำให้ไฟกับกันชนด้านหน้าเหล็กไม่สีกันโดยตรงเลยนะคะตัวนี้เราหล่อวัสดุที่เป็น เอ บี เอส ของ WIDE-BODY อ่ะมาคั่นกลางตรงนี้ไว้เพื่อกันแรงสั่นสะแทกนะเวลาเราติดกันชนหน้าเหล็กที่เป็นเหล็กนะคะแล้วปะทะกับไฟโดยตรงอ่ะตัวนี้มันจะเกิดการสั่นสะเทือนอาจจะเป็นอันตรายต่อการขับขี่ทำให้การเสียดสีของเหล็กกับไฟนะคะ กระทบกันได้หรือว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะตัวนี้มีวัสดุ เอ บี เอส รองรับไปอยู่กั้นระหว่างไฟกับตัวกันชนหน้าเหล็กนั่นเองค่ะทำให้งานดูเนียบมากยิ่งขึ้นและดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวแพทจะพาไปชมจุดอื่นกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะแพทจะพามาชมช่วงล่างกันบ้างนะคะอย่างที่พอเกริ่นไปเลยค่ะว่าคันนี้นะคะยกสูงถึงสองนิ้วนั่นเองนะคะการยกสูงสองนิ้วนะคะไม่ได้มีผลกระทบต่อช่วงล่างของรถยนต์นะคะระบบรักษาความปลอดภัยของรถยนต์ยังอยู่เหมือนเดิมแต่เพียงแพรติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของช่วงล่างนะคะตามความต้องการของลูกค้าแล้วก็ผู้ขับขี่คันนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวแพรพามาชมในส่วนของยางกันก่อนเลยนะคะยางตัวนี้เป็นยาง mud terrain ค่ะเป็นศักยภาพในการวิ่งลุยออฟโรดโดยเฉพาะเลยนะคะเพราะว่าเขามีระยะห่างของดอกยางที่กว้างนะคะเพื่อการตะกุยดินตะกุยถนนได้ดีนะคะแล้วก็ร่องของยางเนี่ยค่ะตัวลึกแบบนี้เลยนะคะพร้อมลุยออฟโรดได้เต็มที่เลยซีรีส์ยางจะอยู่ที่สามสิบสามนะคะคูณ สิบสอง จุดห้า แม็กนะคะจะเป็นขอบ ยี่สิบ แม็กเนี้ยจะเป็นออฟเซ็ตลบไป สี่สิบสี่ แต่ว่าลายแม็กนะคะจะทำให้เราลวงตาเนาะดูว่าเหมือนเขาเต็มแม็กแต่ว่าจริงๆอะแม็กอะลบไป สี่สิบสี่ เลยนะคะ ตัวนี้ทำให้ล้อแม็กยางกับชุดแต่ง WIDE-BODY นะคะล้อไปด้วยกันเติมเต็มซึ่งกันและกันแบบนี้เลยนะคะ ดูล้อโตๆแบบนี้เลย ซึ่งไฮไลท์ของด้านล่างนะคะ เราตกแต่งล้อยางโตแบบนี้นะคะทำให้คิ้วซุ้มล้อตรงนี้ค่ะน้องแพรต้องเว้าขึ้นนะคะทำการไดคัตซุ้มล้อให้กว้างกว่าเดิม เพื่อให้มีศักยภาพในการวงเลี้ยวได้มากกว่าเดิม แล้วก็ล้อไม่ติดกับซุ้มล้อด้วยค่ะ แบบนี้จะเพิ่มความปลอดภัยด้วยนะคะ อีกหนึ่งจุดที่วันนี้จะพามาชมกันนั่นก็คือช่วงล่างนั่นเอง ช่วงล่างแพรจะพาไปดูใกล้ๆเลยนะคะว่าช่วงล่างคันนี้ติดตั้งเป็นปีกนก Profender ด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดโช้คใหม่ เพื่อเสริมความแข็งแรงของช่วงล่างของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้เน้นใช้งานจริงๆเลย ช่วงล่างเปลี่ยนเป็นโช้ค monotube ด้วยค่ะ พาไปดูใกล้ๆเลย อ่า นี่เลยค่ะ การติดตั้งนะคะ เป็นการติดตั้งตัวเดิมเลยนะคะ เป็นชุดปีกนก Profender แล้วก็ชุดโช้ค monotube นะคะ เสริมความแข็งแรงของตัวรถยนต์โดยช่างผู้ชำนาญการเลย เวลาจะบรรทุกของนะคะ หรือว่าลุยออฟโรดก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ยึดเกาะถนนได้ดีนะคะ แล้วก็เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ออฟโรดมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแพรจะพาไปชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าแพรตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าค่ะ ต่อเนื่องกันมาเลยนะคะ ก่อนที่จะไปถึงด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวขอแวะที่บันไดข้างก่อนเลยค่ะ บันไดข้างนะคะสไตล์ออฟโรดแน่นอนค่ะ จัดเปลี่ยนบันไดข้างเป็นของ Hummer เช่นเดียวกันเลยนะคะ เป็นบันไดข้างเหล็ก ยึดติดกับชัสซีของตัวรถสามตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะ มีความแข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ดีเลยค่ะ เช่นเดียวกันเลย มาต่อกันที่ด้านท้ายบ้าง แน่นอนชุดแต่งแบบนี้ cover Hummer รอบคันนะคะ roll bar เหล็กของ Hummer หล่อๆเท่ๆดุดันแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหล็กที่เป็นเนื้อเงาพื้นเรียบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมติดตั้งไฟดวงที่สามด้านหลังไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็สะดวกสบายในการขับขี่ แล้วก็รถคันที่สองคันที่สาม ก็จะเห็นตำแหน่งของรถของเรามากชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกด้วยนะคะ ตัวนี้เห็นชัดเจนโดดเด่นเลย เช่นกันค่ะ ไฟท้ายเปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะคะ เป็นไฟท้ายรูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ โดดเด่นทำให้ล้อไปกับตัวรถมากๆ เห็นชัดเจนเป็นไฟ แอล อี ดี อันนี้น้องแพรเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นไฟสเต็ปขีดแบบนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ body ของตัวรถด้านหน้าด้านข้างมีครบแล้วนะคะ ด้านหลังไม่พลาดค่ะ ติดตั้งที่เป็นเอ่อสปอยเลอร์กาบฝาท้ายให้ด้วยนะคะ ดูเนียนไปกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ แต่ทำเป็นสีดำด้านเนื้อ matte แบบนี้ แล้วก็กาบฝาท้ายนะคะ งานติดตั้งโดยผู้ชำนาญการเช่นเดียวกันนะคะ มีความแน่นหนาไม่ต้องกลัวหลุดเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะ น้องแพร cover อุปกรณ์ชุดแต่งไว้ให้ด้วยนะคะ ซื้อประกัน cover ชุดแต่งให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กของ Hummer เหมือนกันนะคะ กันชนท้ายเหล็ก Hummer รุ่นนี้นะคะ ที่น้องแพรติดให้กับคุณลูกค้านะคะ จะมีไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านหลังแบบนี้ด้วย จะเห็นได้ว่าเนี่ยเราเปิดไฟฉุกเฉินก็จะมีไฟกระพริบติดด้วยนะคะรถคันหลังๆจะได้เห็นว่าเรามีติดตั้งกันชนท้ายด้วยนะคะแล้วก็ไม่ว่าเราจะเลี้ยวจะเบรกอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ติดจะติดตอนเบรกแล้วก็เข้าเอ่อเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินแบบนี้เลย เรียกได้ว่าเห็นชัดเจนโดดเด่นมากๆเลยนะคะและนี่ก็คือ total look ของเจ้าคันนี้เลยนะคะ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที แต่ง WIDE-BODY Hummer รอบคันโดดเด่น เท่ๆดุดันแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารสนิยมการตกแต่งเท่ๆ ลุยๆดุๆคันนี้คือคำตอบแล้วนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์อัตโนมัติ มูลค่าของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนกับ สองพัน บาทเท่านั้น ราคาไม่ถึงล้าน แต่ได้ชุดแต่งเท่ๆรอบคันแบบนี้เลยนะคะ สามารถตกแต่งให้ได้เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีนะคะ แล้วก็มีระบบการขับขี่ที่ดีด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าแล้วก็น่าลงทุนมากๆเลยค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อน้องแพรได้เลยนะคะ ยินดีมอบความพรีเมียมให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ยินดีเสนอข้อเสนอสุดพิเศษนะคะ ให้กับทุกๆท่านเลยค่ะ ไว้พิจารณานะคะ แล้วก็ฝากน้องแพรฟอร์ดพรีเมียมไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องแพรด้วยนะคะเดี๋ยวแพรจะได้ผลิตงานดีๆ ออกมาให้กันเยอะๆนะคะ ไว้รับชมกัน on the way on the time กันเลยทีเดียวค่ะ เราพบกันในช่อง YouTube Channel นะคะ ฟอร์ดพรีเมี่ยม พร้อมกับ Facebook Fanpage ฟอร์ดพรีเมี่ยม ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ว่าอยากให้แพรพาไปชมชุดแต่งคันไหนนะคะ หรือว่ามีคันไหนที่น่าสนใจกำลังตัดสินใจอยู่ แพรจะได้ส่งคลิปนี้นะคะ เพื่อให้ตัดสินใจได้กันง่าย ๆเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะพบกัน อี พี ถัดไป ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ